โดยตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสรวล ให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนะคะ
รถยนต์ไฟฟ้าพระที่นั่ง หยุดครู่หนึ่งนะครับเนื่องจากมีพสกนิกรที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าพระที่นั่ง หยุดครู่หนึ่งนะครับเนื่องจากมีพสกนิกรที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของนะครับ การเสด็จพระราชดำเนินของทุกพระองค์ เป็นเสมือนกำลังใจที่มอบให้กับพี่น้องพสกนิกรชาวไทยทุกคนให้สามารถต่อสู้ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไปได้นะครับ นอกจากพระสงฆ์นิกรจะสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสี ตามวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วซึ่งก็คือวันจันทร์สีเหลืองนะครับ ก็จะเห็นว่าในมือของทุกคนก็จะมีธง มีทั้งธงชาติไทยนะครับมีธงพระปรมาภิไธยวปรแล้วก็มีธงพระนามาภิไธยสธ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ และเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทุกหมู่เหล่า ทุกเชื้อชาติศาสนาที่ตอนนี้อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารอย่างร่มเย็นเป็นสุขครับ ขณะนี้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เคลื่อนมาถึง ถนนราชดำเนินในนะครับ มุ่งหน้าไปทางศาลฎีกาก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนขั้นกลาง มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ ซึ่งเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าพระที่นั่ง เคลื่อนไปถึงบริเวณ จุดกึ่งกลางของถนนขั้นกลาง มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้ว ทุกพระองค์ก็จะ ทรงพระดำเนินผ่านลาดพระบาทนะครับ ไปยังบริเวณ เวทีกลาง ซึ่งสองฝั่งของลาดพระบาทก็จะมีพสกนิกรอีกจำนวนมากเลยนะครับที่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอยู่
จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลขอพระกรุณาขอพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมณที่แห่งนี้ ล้วนมีความรู้สึกปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มาทรงประกอบพิธีจุดเทียนน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันพ่อแห่งชาติ และวันชาติในวันนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีต่อเราปวงชนชาวไทย ปวงข้าพระพุทธเจ้า จากน้อมนำพระราชปณิธาน ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความจงรักภักดี ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งปฏิบัติหน้าที่ของตน อย่างเต็มกำลัง สติปัญญา และความสามารถ เพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติตลอดไป โอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอรับพระราชทานพระราชดำรัส เพื่อเทิดพระเกียรติคุณ และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมในพิธี จุดเทียนมหามงคล เนื่องในวันคล้ายวัน พระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ทั้งได้มาอยู่ในท่ามกลางประชาชนทุกหมู่เหล่า ในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ นานับประการ เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน มาตลอด 70 ปีแห่งรัชสมัย ดังเป็นที่ประจักษ์ว่า ได้ทรงวางรากฐาน การพัฒนาประเทศ และชีวิตความเป็นอยู่ ของประชาชน ให้ดำเนินก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงยั่งยืน โดยการส่งเสริม พัฒนาการศึกษา การแพทย์ และการสาธารณสุข ตลอดจนการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งได้พระราชทาน หลักการดำเนินชีวิต และประพฤติตน ปฏิบัติงานไว้ คือเศรษฐกิจพอเพียง ที่ยึดมั่นในทางสายกลาง กระทำการทุกอย่างให้พอเหมาะพอดี โดยอาศัยความมีเหตุผล เป็นเครื่อง พิจารณา อาศัยวิชาความรู้เป็นเครื่องมือปฏิบัติ และอาศัยคุณธรรมความสุจริต เป็นเครื่องกำกับประคับประคอง อันจะเป็น ทำให้ทุกคน ไม่ว่าจะมีฐานะความเป็นอยู่อย่างไร ประกอบอาชีพการงานใด ย่อมมีพื้นฐาน ชีวิตที่มั่นคง สามารถพัฒนา ต่อยอดให้ดีขึ้นเจริญขึ้น และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกได้ ประเทศไทยจึงดำรงมั่นคงอยู่ด้วยความเข้มแข็ง ให้ชาวไทยตลอดจนผู้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ได้มีชาติบ้านเมืองเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นจุดหมายร่วมกัน ในอันที่จะรักษาสิ่งที่ดีงามของชาติไว้ พร้อมทั้งปฏิบัติสร้างสรรค์ความดีความเจริญ เพื่อความร่มเย็นเป็น ปกติสุข ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นและความเจริญยั่งยืนของประเทศ ประชาชนชาวไทย จึง เคารพเทิดทูนพระองค์ในฐานะพ่อแห่งแผ่นดิน และถือเอาวันที่ 5 ธันวาคม เป็นวันคล้าย วัน พระราชสมภพนั้นเป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติไทย โดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้เสมอมา ขอพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จงคุ้มครองรักษาประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยให้มีความวัฒนาผาสุกตลอดไป
และขณะนี้นะครับได้เข้าสู่ การแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนประกอบเพลง King of Kings
ซึ่งการเรียงตัวในรูปแบบ3มิตินั้นต้องแม่นยำทั้งการคำนวณพื้นที่ การวางจุดของโดรนแต่ละลำนะคะ เพื่อทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไล่ลำดับกันไปค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตีกังสดาล หนึ่งครั้งเป็นการสิ้นสุด การร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา 89 วินาทีนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโคมเทียนคืนแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเสด็จ พระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์ณที่เดิมเพื่อทอดพระเนตรการแสดง ทั้ง3ชุดนะครับโดยเริ่มจากชุดที่1การแปลอักษรภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยอากาศยานไร้คนขับประกอบบทเพลง King of Kings และนี้เป็นภาพที่2ของการแปลอักษรนะครับเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นสังคีตกวีและนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องครับ ทรงพระปรีชาสามารถในการทรงดนตรี ทรงพระราชนิพนธ์เพลงแยกและเรียบเรียงเสียงประสาน ทรงเป็นครูสอนดนตรีแก่ข้าราชบริพารใกล้ชิด และทรงซ่อมเครื่องดนตรีได้ด้วยนะครับ จนประสงค์นิกรชาวไทยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปิน ให้แก่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ และภาพนี้นะครับเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จะทรงพระดำเนินผ่านลาดพระบาทไปยังบริเวณ ถนนขั้นกลางสนามหลวงครับ พระสงฆ์นิกรบางส่วนก็มีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของ จะเห็นว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงจากลาดพระบาทนะครับ ทรงพระดำเนิน ด้านหน้าพระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาท อย่างไม่ถือพระองค์ ทรงยื่นพระหัตถ์ให้พระสงฆ์นิกรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาท ได้สัมผัสพระหัตถ์อย่างใกล้ชิดนะครับ